ที่ชอบช็อปสินค้าจากจีนแล้วก็ราคาถูกเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยนะครับต่อไปมันจะไม่ถูกเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าล่าสุดนี้กระทรวงการคลังเตรียมเสนอให้ครม.พิจารณาการจัดเก็บภาษีในสินค้าที่มีราคาต่ำกว่า 1,500 บาทจะเคาะครม.กันในช่วงสัปดาห์หน้าด้วยครับ ท่านผู้ชมครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังล่าสุดนี้ท่านก็มีการเปิดเผยนะฮะว่าจะนำแนวทางในการจัดเก็บภาษีศุลกากรสำหรับสินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาทไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนก็ตามนะครับซึ่งที่ผ่านมาเรามักจะซื้อกันผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ Shopee Lazada นะครับราคาก็มักจะถูกกว่าท้องตลาดแต่เขาบอกว่าการจัดเก็บภาษีครั้งนี้เนี่ยเพื่อความเป็นธรรมต่อผู้ประกอบการไทยนะครับที่เสียภาษีอย่างถูกต้องแล้วก็มีการนำเข้ามาซึ่งต้องเสียภาษีนำเข้าแน่นอนนะฮะแล้วก็รวมถึง SME ของไทยที่ไม่สามารถแข่งขันได้ด้วยมาตรการชุดนี้นะครับจะนำเข้าสู่การประชุมของครม.นะครับในช่วงสัปดาห์หน้าวันนี้นะครับก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคมแล้วสัปดาห์หน้ามาตรการชุดนี้จะเคาะกันและน่าจะมีผลบังคับใช้ในช่วงหลังจากนั้นด้วยครับ